ซึ่งสำหรับแมงมุมที่มีพิษที่อันตรายถึงตายมากที่สุดในโลกที่ผมได้คัดมาให้ชมกันเนี่ยมีทั้งหมดมากมายหลายสายพันธุ์ทั่วโลกแต่ที่จัดอันดับมาแล้วว่าโหดที่สุดทั้งเรื่องของพิษการโจมตีที่สามารถเชือดสัตว์ตัวใหญ่อย่างช้างม้าและการกัดเพียงครั้งเดียวให้ตายแบบสบายๆเรามาลองดูกันครับว่าจะมีชนิดไหนกันบ้าง อันดับที่แปดแมงมุมประตูกล ลองมาดูแมงมุมรูปร่างแปลกๆตัวนี้สิครับคุณผู้ชมซึ่งมันดูน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับผมว่าเพราะมันเป็นแมงมุมอีกหนึ่งชนิดที่สามารถใช้อวัยวะในร่างกายของมันในการจัดการและป้องกันศัตรูได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวไปรู้จักกับเจ้าแมงมุมชนิดนี้กันดีกว่านะครับโดยมันมีชื่อว่าแมงมุมประตูกลหรือ Trapdoor Spider ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Cyclocosmia โดยแมงมุมประตูกลนะครับเป็นแมงมุมที่มีรูปร่างแปลกประหลาดมากนั่นคือมันจะมีส่วนท้ายของร่างกายนะครับที่เหมือนจะถูกตัดออกเป็นผิวแข็งมีลักษณะคล้ายกับจานและมองอีกอย่างหนึ่งนะฮะมันเหมือนกับรูปหน้าคนยังไงบอกไม่ถูกมีดวงตาปากจมูกครบมีขนแข็งและหนาคล้ายหนามแหลมอยู่รอบๆจานเพื่อเสริมสร้างและป้องกันอีกชั้นหนึ่งและสาเหตุที่ส่วนท้ายของมันนั้นถูกตัดเรียบเช่นนี้นะครับอย่างหนึ่งมีไว้สำหรับอุดรูของพวกมันเพื่อคล้ายกับเป็นประตูกลเมื่อถูกคุกคามจากผู้บุกรุกซึ่งพิษของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่นะครับเมื่อถูกมันกัดโดยแมงมุมประตูกลนะครับเป็นแมงมุมที่อาศัยอยู่ในรูนะฮะคุณผู้ชมซึ่งก็จะมีอยู่สี่สายพันธุ์ที่เพิ่งมีการค้นพบในช่วงหลังมานี้โดยเฉพาะสายพันธุ์ Cyclocosmia legetii ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดโดยเฉพาะตัวเมียนะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรและตูดของมันนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ สิบหกมิลลิเมตรเรียกได้ว่าเป็นแมงมุมที่แปลกประหลาดมากเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับพวกมันยังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อีกด้วย อันดับที่เจ็ด Six Sand Spider และสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีฉายาว่าแมงมุมแปดตาทะเลทรายมันคือแมงมุมที่ซ่อนตัวอยู่ในทรายที่ถูกค้นพบในประเทศแอฟริกามันซ่อนตัวจากแสงแดดเพื่อรอล่าเหยื่อและมันจะโจมตีเหยื่อก็ต่อเมื่อเหยื่อเดินผ่านมาซึ่งมีการวิจัยนะครับว่ากระต่ายที่โดนมันกัดตายภายในห้าชั่วโมงหลังจากที่โดนกัดและที่สำคัญพิษของมันมีฤทธิ์ในการกัดผิวหนังจนลามไปถึงกระดูกซึ่งความรุนแรงนี้นะครับส่งผลให้เหยื่ออาจถึงตายได้เลยทีเดียวแต่ถึงแม้จะไม่มีการบันทึกว่ามีมนุษย์ตายจากพิษของมันพวกเราก็ควรอยู่ห่างแมงมุมชนิดนี้ดีกว่านะฮะ อันดับที่หก Sydney Funnel Web Spider และสำหรับสัตว์ที่เรากำลังพูดถึงต่อไปนี้นะครับก็คือเจ้า Sydney Funnel Web Spider โดยชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันนั่นก็คือ Atrax globostus และโชคดีนะครับที่พวกมันไม่ได้ถูกพบในบ้านเรา มันเป็นสายพันธุ์ของแมงมุมที่พบการกระจายพันธุ์อยู่ในนครซิดนีย์รัฐนิวเซาท์เวลส์ของประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมันจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในแมงมุมที่มีพิษร้ายแรง โดยแมงมุมชนิดนี้นะครับเมื่อโตเต็มที่พวกมันจะมีขนาดประมาณ หนึ่ง นึ่งถึงห้า เซนติเมตร สีสันนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปทั้งดำและน้ำตาล ลำตัวดำเป็นเงางามไม่มีขนชอบอาศัยอยู่กับพื้นทรายที่มีความชื้นหรือพื้นดิน ซึ่งถ้าหากพวกมันถูกคุกคามนะครับมันก็จะมีความก้าวร้าวและดุร้ายเป็นพิเศษและถ้าหากโดนแมงมุมชนิดนี้กัดเข้าไปเนี่ยพิษของมันก็จะทำให้ผู้ที่ถูกกัดได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงขั้นเสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วนและโดยเฉลี่ยแล้วนะครับหากโดนแมงมุมชนิดนี้กัดเข้าไปและไม่ได้รับการรักษาผู้ที่ถูกกัดหากเป็นผู้ใหญ่เนี่ยจะเสียชีวิตภายในเวลาประมาณ หนึ่งถึงห้า ชั่วโมงแต่เคยมีรายงานว่าในเด็กที่ถูกกัดจะเสียชีวิตภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงเอามากๆเลยนะครับ อันดับที่ห้า Black Widow Spider ส่วนชื่อ Black Widow Spider เนี่ยหรือแมงมุมแม่ม่ายดำนะครับหลายคนอาจจะได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วโดยแมงมุมแม่ม่ายดำตัวผู้กับตัวเมียจะมีลักษณะต่างกันก็คือตัวเมียจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรมีสีดำตัวกลมท้องจะมีลายเป็นรูปนาฬิกาทรายสีแดงส่วนแมงมุมแม่ม่ายดำตัวผู้นะครับจะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียมีสีน้ำตาลและไม่มีลายนาฬิกาทรายที่ท้องและด้วยความที่ตัวผู้ขนาดเล็กกว่าตัวเมียเยอะมันจึงไม่สามารถกัดคนได้ดังนั้นแมงมุมแม่ม่ายสีดำที่กัดมนุษย์เนี่ยจึงต้องเป็นตัวเมียเท่านั้นจึงต้องบอกเลยนะครับว่าพิษของแมงมุมแม่ม่ายดำนั้นจะเป็นพิษที่มีผลต่อระบบประสาทโดยพิษจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างปลายเซลล์ประสาทซึ่งผลที่ตามมาก็คือทำให้กล้ามเนื้อเกร็งจนเป็นอัมพาตส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตมักจะมาจากกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อหัวใจหยุดทำงานส่วนอาการที่เกิดขึ้นนั้นระยะแรกอาจจะมีแค่ผื่นแดงๆและรู้สึกปวดบริเวณที่ถูกกัดต่อมาภายใน สามสิบ นาทีผิวหนังรอบแผลที่ถูกกัดจะแดงขึ้นและเหงื่อออกพร้อมทั้งรู้สึกชาและปวดบริเวณแผลนอกจากนี้นะครับอาจจะมีอาการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนปวดกล้ามเนื้อความดันสูงมือสั่นและในผู้ป่วยบางรายอาจจะเกิดไตวายเฉียบพลันจนไปถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว อันดับที่สี่แมงมุมแม่ม่ายน้ำตาล และแมงมุมแม่ม่ายน้ำตาลที่เห็นกันอยู่นี้นะครับจะมีขนาดเล็กกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำเล็กน้อยมันมีตัวกลมมีลักษณะเป็นรูปนาฬิกาทรายสีส้มหรือเหลืองบริเวณหน้าท้องซึ่งพิษของแมงมุมแม่ม่ายน้ำตาลนะครับจะรุนแรงกว่าแมงมุมแม่ม่ายดำถึงสองเท่าถ้าเทียบพิษในปริมาณที่เท่ากันแต่แมงมุมแม่ม่ายน้ำตาลจะปล่อยพิษในการกัดแต่ละครั้งนั้นน้อยมากโดยพิษที่เกิดขึ้นก็เป็นพิษทางระบบประสาทเช่นเดียวกันจึงส่งผลทำให้เกิดอาการเกร็งกระตุกในบริเวณที่โดนกัดและโดยปกติแล้วนะครับแมงมุมแม่ม่ายน้ำตาลไม่ก้าวร้าวสักเท่าไหร่แต่ถ้ามันถูกรบกวนมากๆมันก็จะวิ่งหนีเข้าซอกด้วยซ้ำดังนั้นนะครับแมงมุมชนิดนี้เนี่ยจึงมีโอกาสที่จะกัดคนได้น้อยมากแต่ถ้าใครถูกกัดเนี่ยแสดงว่าโชคร้ายจริงๆนะ อันดับที่สาม Brown Recluse Spider และสำหรับ Brown Recluse Spider นะครับหรือแมงมุมสันโดษสีน้ำตาลซึ่งจะมีคนเรียกชื่อผิดว่าแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลโดยเจ้าตัวนี้นะครับเป็นแมงมุมมีพิษที่พบได้ทางตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือมันมีขนาดเล็กประมาณ หกถึงยี่สิบ มิลลิเมตรแต่อาจจะมีขนาดโตกว่านี้ได้ซึ่งลักษณะเด่นก็คือด้านหลังของแมงมุมตรงช่วงศีรษะถึงอกนะครับจะมีลายออกสีดำรูปคล้ายไวโอลินโดยแมงมุมชนิดนี้ชอบจะอยู่ในที่มืดแห้งและสงบเช่นเดียวกับแมงมุมแม่ไม้ดำและจะออกจากที่อยู่อาศัยเพื่อล่าสัตว์อื่นในเวลากลางคืนและที่สำคัญเนี่ยแมงมุมชนิดนี้นะครับมีพิษต่อระบบเลือดซึ่งพิษของมันจะกระจายไปทั่วร่างกายในเวลาเป็นนาทีทำให้เกิดความผิดปกติในอวัยวะหลายๆส่วนโดยจะมีอาการแสดงทำให้เกิดเม็ดโลหิตแดงแตกเกล็ดเลือดต่ำมีการแข็งตัวของเกล็ดเลือดกระจายทั่วทั้งร่างกายและจะเกิดอันตรายต่ออวัยวะภายในอื่นๆที่จะพบได้แก่เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนผื่นแดงปวดกล้ามเนื้อและข้อและอันตรายที่สุดมักจะเกิดในเด็กเล็กผู้สูงอายุที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอโดยผู้ที่ถูกกัดและเสียชีวิตมักจะเป็นเด็กอายุต่ำกว่าเจ็ดปีซึ่งถ้าหากถูกแมงมุมชนิดนี้กัดเข้าไปเนี่ยต้องพาผู้ป่วยไปห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลทันทีนะฮะ อันดับที่สอง Redback Spider ส่วนชื่อ Redback Spider นะครับหรือแมงมุมหลังแดงที่เห็นกันอยู่เนี่ยเป็นแมงมุมที่อาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียมันไม่ค่อยจะดุร้ายเท่าไหร่ยกเว้นช่วงเวลาที่มันวางไข่และถ้าใครถูกมันกัดเข้าไปนะครับพิษของมันก็จะเข้าสู่ร่างกายจนทำให้อ่อนแออาเจียนเหงื่อออกหัวใจเต้นเร็วและถ้าปล่อยไว้นานๆโดยที่ไม่รีบถอนพิษออกหรือพาไปพบแพทย์เนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นอัมพาตถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวและนี่นะครับคือภาพที่หาดูได้ยากมากมันเป็นภาพของแมงมุมหลังแดงขาโหดที่ลากงูพิษทั้งตัวเข้ามาติดกับใยของตนเองซึ่งเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะเว็บไซต์ The Sun ได้เผยแพร่เรื่องราวพร้อมกับภาพที่หาชมได้ยากมันเป็นภาพการต่อสู้กันอย่างดุเดือดของสัตว์อันตรายทั้งสองชีวิตเพื่อที่ว่าฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายผู้ล่าและฝ่ายใดจะกลายเป็นเพียงแค่เหยื่อที่ถูกล่าซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นที่รัฐวิกตอเรียของประเทศออสเตรเลียโดยสัตว์ทั้งสองชนิดนี้นะครับคือแมงมุมหลังแดงและงูสีน้ำตาลตะวันออกโดยงูสีน้ำตาลตะวันออกนะครับถือเป็นหนึ่งในงูที่มีพิษร้ายแรงติดอันดับโลกและสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและมีนิสัยดุร้ายโดยจากภาพนะครับเราจะเห็นได้ว่าแมงมุมหลังแดงได้สำแดงฤทธิ์พลังอย่างโหดร้ายในขณะที่ตัวมันยังอยู่บนใยแมงมุมที่ได้ลากชักใยใส่งูทั้งตัวให้มาติดกับดักใยของมันได้และงูตัวดังกล่าวนะครับก็ดูท่าทีว่ามันจะเตรียมตัวที่จะกลายเป็นเหยื่อของแมงมุมซะด้วยแล้วซึ่งทางด้านผู้ที่ชื่นชอบสัตว์ป่าระบุว่านี่เป็นภาพที่หาชมได้ยากมากเลยทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันด้านผู้เชี่ยวชาญได้เปิดเผยเรื่องราวของงูว่า การต่อสู้ระหว่างแมงมุมกับงูประเภทนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดาแต่มักจะไม่ค่อยได้มีภาพออกมาให้เห็นโดยทั่วไปสักเท่าไหร่แต่สำหรับแมงมุมหลังแดงนี่ครับโดยปกติแล้วมันจะกินเหยื่อเป็นพวกแมลงรวมไปถึงแมงมุมชนิดอื่นๆหรือสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กแต่หากเป็นตัวที่ทรงพลังสักหน่อยมันก็สามารถที่จะจัดการเหยื่อตัวที่ใหญ่ได้นั่นเอง อันดับที่หนึ่งแมงมุมบราซิล และนี่ก็คือแมงมุมเจ้าของสถิติโลกที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกมันคือแมงมุมบราซิลนั่นเองโดยนิสัยของมันแล้วนะครับชอบจะแอบอยู่ตามรองเท้าตามตู้เสื้อผ้าหรือแม้แต่กระทั่งในรถยนต์โดยพิษของมันนั้นถ้าโดนกัดเข้าไปสักทีเดียนอกจากจะทำให้เจ็บปวดมากแล้วนะครับพิษของมันยังทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศอีกด้วยรวมไปถึงกล้ามเนื้อชาทำลายระบบประสาทและถ้าถูกกัดแล้วไม่รีบไปพบแพทย์โดยด่วนเนี่ยเหยื่อก็มีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตได้โดยง่ายๆโดยแมงมุมที่ขึ้นชื่อในเรื่องของพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับมักจะพบในป่าคอสตาริกาอเมริกาใต้อาร์เจนตินาโคลอมเบียเวเนซุเอลาเอกวาดอร์และป่าดงดิบที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศบราซิลซึ่งอุปนิสัยหลักของมันก็คือมันจะเป็นแมงมุมที่ไม่ชอบชักใยเป็นตาข่ายในการจับสัตว์แต่มันจะชอบออกหากินในเวลากลางคืนโดยจับเหยื่อจำพวกตัวอ่อนตัวหนอนผีเสื้อแมลงวันหรือสัตว์ที่มีขนาดเท่าๆกันเพื่อเป็นอาหารซึ่งหัวหน้านักวิจัยแห่งวิทยาลัยแพทย์จอร์เจียของสหรัฐอเมริกากล่าวถึงความพิเศษของแมงมุมบราซิลชนิดนี้ว่าถ้ามันกัดหรือต่อยไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของผู้ชายก็จะทำให้เกิดอาการองคชาตแข็งตัวค้างโดยจะมีอาการเจ็บปวดรุนแรงและถ้าไม่ไปพบแพทย์อาจจะเกิดอาการชักเกร็งหัวใจหยุดเต้นได้ในที่สุดเรียกได้ว่าแมงมุมแต่ละสายพันธุ์แต่ละชนิดเนี่ยไม่ควรเข้าไปใกล้จริงๆนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือเจ็ดแมงมุมที่มีพิษมากที่สุดในโลกระวังอย่าเข้าไปใกล้พวกมันนะฮะ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ